สวดแล้วดี ฟังแล้วได้ คาถาเร่งเงินล้าน คาถานี้นำเอาหัวใจของคาถาเรียกทรัพย์ ห้าคาถามารวมกันเป็นหนึ่งบท ผู้ใดได้สวดหรือได้ฟังเป็นประจำ ช่วยเร่งเงินเร่งทอง เร่งเงินล้าน เร่งโชคลาภให้เข้ามาหาตัวไวขึ้น ทำให้สำเร็จสมหวังโดยฉับพลัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นาสังสิโม นะโมพุทธายะ นะชาลีติ มหาลาโภ นะโสมิยะ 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 นาสังสิโม นะโมพุทธายะ นะชาลีติ มหาลาโภ นะโสมิยะ